แน่นอนว่าความเป็นไปได้ที่จะมีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ใหม่ๆที่จะเดินรอบโลกและดวงจันทร์ของเราในเวลาที่ยาวนานจนกระทั่งปี 2626 หรืออีก 58 ปีข้างหน้าจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆแต่เมื่อเราเข้าใจว่ามันเป็นอย่างไรมันก็จะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆนักวิทยาศาสตร์ของ NASA ได้ตรวจพบดาวเคราะห์น้อยดวงใหม่ที่มีชื่อว่า 2025 PN7 ซึ่งจะเดินรอบโลกและดวงจันทร์ในฐานะวัตถุกึ่งดวงจันทร์ ทูยูนจนกระทั่งปี 2626 หรืออีกประมาณ 58 ปีข้างหน้าก่อนจะเคลื่อนที่ออกไปตามวงโคจรของตัวเองในอวกาศอีกครั้งทำให้โลกและดวงจันทร์ของเราได้มีเพื่อนร่วมวงโคจรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวง 2025 PN7 เป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กที่ได้รับการสังเกตครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2025 โดยกล้องโทรทัศน์ Pan-STARRS 1V ของหอดูดาวเฮลาคาลาบนเกาะเมาอิรัฐฮาวายและอยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์น้อยอจูนนักวิทยาศาสตร์ได้ประเมินดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ว่ามีขนาดกว้างเพียง 18-36 เมตร นักวิทยาศาสตร์ได้เผยอีกว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เป็นวัตถุใกล้โลกที่มีวงโคจรใกล้เคียงกับโลกทูอากิมูนซึ่งไม่ได้ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกยึดเหนี่ยวไว้เหมือนดวงจันทร์ของเราแต่มีทิศทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์ในเส้นทางที่คล้ายคลึงกับโลกจนดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่รอบโลกหรือตามหลังโลกของเราขณะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์จนทำให้เกิดภาพลวงตาว่าเป็นดาวบริวารอีกดวงหนึ่ง 2025 PN7 จะเดินรอบโลกของเราไปจนถึงปี 2626 หรืออีก 58 ปีข้างหน้าก่อนจะเคลื่อนห่างออกไปตามวงโคจรของตัวเองในอวกาศอีกครั้งในระหว่างการเดินรอบโลกดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะมีระยะใกล้โลกที่สุดประมาณ 4 ล้านกิโลเมตรซึ่งห่างกว่าดวงจันทร์ประมาณ 10 เท่า ส่วนในระยะที่ไกลที่สุดประมาณ 17 ล้านกิโลเมตรอันเป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ข้างเคียงและจากข้อมูลการคำนวณวงโคจรย้อนหลังได้พบว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้อาจเคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วย แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆจะมีคนเห็นด้วยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจหรือไม่ ความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อน อยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัต ถูกใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมา กความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่า ตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้ดวงจันทร์ที่เคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วอีกด้วยจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆความเป็นไปได้ที่มีวัตถุใกล้